มาดูหลุมถัดไปนะครับ โปรตุ๊กำลังจะไรครับ นี่เป็นพาห้า โอ้พุ่งไปแล้วครับ ออกขวาไปแล้ว
เนินเหรอไม่
อืม วิชิงก็นั่นแหละครับ ตามจังหวะของเราครับ เริ่มสร้างจังหวะให้ได้ อืม อ่า โอเค ไปได้ครับ ไปได้อยู่
ตีเช็คหน่อยนะคะไม่รู้
โอเค เยี่ยมครับ เยี่ยม ดีขึ้น ดีขึ้น
ผมก็ปัญหาเดียวกับปิง
ไรมาได้ดีมากครับ ต้องบอกอย่างนี้ ใช่ เพราะฉะนั้นเป้าหมายเดียวก็จะมีที่เช็คไง เวลาเราจะถ่ายตีเบาๆ ลุยครับ มาถึงช็อตที่สามของคุณชิง หาห้านะครับ หลังจากนัดกับแคดดี้เรียบร้อย โอ้โห โดดดีครับ ลูกนี้ดีครับ มาดูกัน โอ้ ออนครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก เอาหน้าไม้อย่างเดียว ขวาได้อีกเลย ขวาได้อีกเยอะเลย โอเค ได้อยู่ อ่ะ ลองดูครับ โอ้ สวยมาก ถึงไหมเอ่ย ถึงไหม โอ้โห ดำ <laughs> เยี่ยม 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 เยี่ยม
ดำเลยเหรอ
โอ้ สวย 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 เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ
กาชนะมา
ไม่ได้ตีมาสิบวันครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ สัมภาษณ์นิดหนึ่ง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ความ
ผมโปรตุ๊นะครับ
นะฮะ
หลังจากหยุดพักผ่อนไปสิบวัน
น่า
วันนี้มาออกรอบรู้สึกอ่อนเปลี้ยนิด
ผ่อนเพี้ยนนิดๆนะ
ๆวงเวิงก็เลย ต้องพิถีพิถันอีกหน่อย
วิธีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคงเข้าเข้าที่ฮะ
ครับ แล้วรู้สึกไงครับที่ลูกศิษย์ตีดำไปแล้วครับ จะจะได้เบอร์ดี้แล้วครับ เออเราจะต้องชนครับ
ก็ดีใจด้วยฮะ
ดีใจ
ที่สอนให้ลูกศิษย์ตีได้อย่างนี้
ดีได้อย่างนี้นะ คุณชิงนะครับ หลังจากที่สามออน พัตเบอร์ดี้นะครับ ลูกนี้ อ่า พัตให้ถึงไว้ครับ สู้ๆ ไปแล้วครับ ไปแล้ว
ดีน้ำหนักดี
ไปแล้ว อ่า เยี่ยมครับ เยี่ยมอยู่
อ๋อแต่สายตาเขาก็สายตาเราไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ ถึงแนะนำว่าพัด ต่อให้เขาเป็นคนที่บอกเป๊ะนะ อย่าไปโทษเขาอะไรเงี้ย เพราะเราพัด
อ๋อไม่ไม่โทษเขาเรามันก็เราต้องตั้งเองเพราะเราต้องรู้สายตาเรากับมันไม่มันจะซิงค์มันไม่ซิงค์
ใช่มัน มันไม่เหมือนกัน
ไอ้โอกาสโอกาสโอกาส
โอ้ โอโต้นะครับ นี่ครับ สิบวันครับ <laughs> พัดเลยมาประมาณนี้ครับ คันธงกว่าไปแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาสิบวันนะครับ <laughs> มาดูคุณปิงนะครับ
มันไม่ synchronize กันใช่ไหม
ตรง เยี่ยม เยี่ยม โอ้ยเดียวเดียว
ดูฟ้าก่อนฟ้านี่ออกอะไรครับ
โอเค
เป็นโบกี้เฮ้ย
มาดูโปตุครับ
ถ้าผมวัดพาลงก็ชนะหลุมนี้
โปตุนะครับ หลังจากที่
เรียกกดดันเลยกดดันเลย
เลยมาหนึ่งขั้นธงครับ ต้องเก็บโบกี้แล้วสิ ใช่ไหมนะ
ถ้าเขาไม่ลงนี่ผมมีสองพัดยังโอเค
ปึ๊บ โอ
หลุมเมื่อกี้เราก็โดน้
ลูกศิษย์เฮครับ
โดนทุกหลุมบอกอยู่ที่พี่แล้ว
ลูกศิษย์เฮนะครับ เนื่องด้วยว่าพี่ชิงจะยังเก็บพานะครับ ก็สองพัดก็ได้แต้มแน่นอนครับ หลุมนี้ ก็หลุมหนึ่ง หลุมพาสามเป็นหนึ่งอัพ หลุมสองก็สองอัพนะครับ หลุมนี้จะปลดได้ไหมอ่ะ มาดูกันนะ สองพัดครับ เพื่อเป็นผู้ชนะ หรือถ้าในทีวีก็สองพัด to win hole ครับ ลูกนี้ อ่า ไปแล้วครับ โอ้ พัดเดียวเลยครับ เก็บพาไม่ได้นะครับ โอ้ ปลดนะครับ ปลด ตอนนี้ทีมลูกศิษย์ไล่ปลดอยู่นะครับ
สุดยอด
<laughs>